เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆลุงป้านะทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มากับน้องน้ำมนต์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนุ้ยครับ จากช่องนุ้ยหรือปลาฝากติดตามผมด้วยนะครับพี่
วันนี้เนี่ย มันนุ้ยก็จำได้นะว่าผมจะพาวันนี้ผมจะพานุ้ยไปทำอะไรเอ่ย
ๆใช่ครับ ขึ้นไปหาน้องคนป่าคนหนึ่งนะที่อยู่ข้างบนนะซึ่งวันนั้นนะแกบอกให้เราเนี่ยรีบลงมานะเพราะว่าแกเนี่ยถูกนายพรานเนี่ยไล่ยิงนะ เขาก็กลัวพวกผมเนี่ยเป็นอันตรายนะผมก็เลย ต้องรีบกลับกันนะพี่
ใช่พี่ครั้งที่แล้วนี่คือสงสารน้องมากเลยนะพี่เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาให้น้องกินเลยนะ
ใช่ครับพี่
ก็ผมเนี่ยตอนนั้นคือได้แผลเต็มมือนะพี่ตรงนี้นะฝ่ามือเนี่ยคือเต็มแผลเต็มไปหมดเลยนะก็ โดนหนามเกี่ยวนะ แล้วก็ระหว่างถ่ายทำคลิปเนี่ยได้ยินเสียงปืนปัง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 อย่างเงี้ยพี่ก็คลิปเนี่ยนำมากับน้องน้ำมนต์เนี่ยน้องน้ำมนต์เนี่ยเป็นคนใจกล้ามากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
ก็ น่าจะปลอดภัยกันนะพี่ๆ ก็นะครับก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปครับ เดี๋ยวครับพี่ๆเดี๋ยว
ต้องก่อนเลย
เราเนี่ยจะต้องขึ้นไปกันนะจะประมาณบนนู้นเลยนะ
เราต้อง เดินขึ้นไปข้างบนอีกนะเนี่ยพี่
แต่ว่าพวกผมเนี่ย
นี่เราก็ต้องเดินขึ้นไปตรง
ก็ จำทางไม่ค่อยได้นะพี่
พอสมควรเลยนะพี่ ระหว่างเดินนะผมก็จะหาบรรยากาศสวยๆให้พี่ๆนะครับ
ๆใช่ครับ
ผมจะถ่ายให้ดู
ตอนนั้นระหว่างเดินทางมาเนี่ยผมก็
ซึ่งบรรยากาศที่แถวบ้านผมเนี่ยก็
ยังจำ
ค่อนข้างจะ
ถ่ายไปทอ
ออกจะสวยนะพี่
ถ่ายไปทอ
ผมเนี่ยก็จำทางไม่ค่อยได้นะพี่
ใช่ครับ
ก็ พี่
ขอครับพี่
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาสักพักแล้วนะ
เดินมาข้างบนแล้วเชีย
ใช่ครับ
หืม
เดินขึ้นมาข้างบนเหรอ
ใช่ครับลุงเดินขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะแต่ว่าพี่นะก็จำทางได้ไม่ค่อยดีนะน้องน้ำมันเพราะว่า ไม่ได้มานานแล้วแล้วก็ ครั้งนั้นแรกคือ พลัดไปเองนะไม่ได้ตั้งใจจะไปนะ
ใช่ หลงไปเลยนะ
ระวังด้วยนะไอ้พี่ผมนะ ครั้งนั้นเนี่ยอยู่ๆเนี่ยใช้จับอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็คลึก
ใช่พี่
<laughs> ได้แผลเลยนะ
นี่มีแต่ ต้นหนามเลยนะพี่
ใช่ครับพี่มาก็ระวังด้วยนะครับถ้าขึ้นเขาลงเขานะต้นนิวเยอะมาก ผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าต้นนิวหรือต้นอะไรกันนะ
ต้นหนามนะ
ใช่ครับ
ต้นหนาม เพราะมันมีหนามนะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นต้นหนามแหละ
เหมือนเราเนี่ยจะต้องเดินไปข้างหน้าหรือเปล่านะ
เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ครับ ผมและนุ้ยเนี่ยน่าจะต้องรีบขึ้นไปกันนะตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ผมเนี่ยเป็นห่วงน้องมากเลยนะกลัวฝนตกหนักเนี่ยเสี่ยงที่น้ำจะท่วมได้นะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ต้องกุ้มมากนะเพราะว่า เนื่องจากว่ามันเป็นบนภูเขาเทือกเขานะอย่างนี้นะ
ใช่ครับพี่
ซึ่งน้องน้ำมนต์แกก็มุ่งหน้าไปแล้วนะ
ใช่
เนี่ย
ก็พี่ๆดูนะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ข้างหลังเนี่ยฝนตกเห็นไหมสีขาวๆเลยพี่เป็นฝนนะครับพี่ๆผมเนี่ยต้องรีบถ่ายแล้วนะพี่
ใช่ครับพี่ ใช่ครับคือฝนน่ะตกหนักมากเลยครับพี่ครับ นอกจากจะได้ยินเสียงฟ้าผ่าแล้วเนี่ย ยังได้ยินเสียงคนอีกนะ
คนมานะ
ใช่ครับพี่
ใช่น้องน้ำมันมานี่กันน้องน้ำมันมานี่กันอันตรายอันตราย
ใช่น้อง
มานี่กันมานี่กันน้องน้ำมันได้ยินเสียงคนสวดอะไรมั้ยเมื่อกี้
ได้ยินที่แถวล่างหินนะ
ใช่แถวลานหินก้อนนู้นไหม
ใช่พี่ น้องเห็นกล้องนู่นนะพี่
ก้อนใหญ่
อุ้ย
น้องมานี่ก่อนมา
อุ้ยใครเดินมาใครเดินมา
ไหน
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
เหมือนไม่เจอคนเดินมาเลยพี่
แอบก่อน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  มันจะเป็น
ไม่ได้พี่
ผ้าถุงเขียวๆแล้วผมอนุญาตเปิดกล้องหลังพี่ นี่ครับ
พี่ตอนนี้นะผมจะรีบไปดีกว่านะ
ฝนเริ่มลงมาแล้ว น้ำมันน้ำมันเบาๆมันมีคนมันมีคน
เหมือนจะมีคนเห็นอยู่ข้างบนนะพี่
น้ำมันเบาๆนะ
มีฝนจะตกลงมานะพี่
รู้สึกมันเห็นคนนั้นน้ำมันเห็นไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดูดีกว่านะ
มันเห็นคนใส่ผ้าถุงเขียวๆนะ
พี่คืออะไรตรงนี้ เหมือนที่เราไม่เห็นเลยนะเห็นที่เมื่อกี้เห็นคนเดินมา
ไม่มีคน
เฮ้ยไหนไหน
มีคน
ไหน
เนี่ย
ใครวะ
ใส่ผ้าถุงสีเหลือง
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยเบาๆ
ไม่นะ
อันนั้นมันชุดฤาษีชุดฤาษี อาจจะเป็นฤาษีปอบก็ได้นะ
ไม่เห็นเลยนะครับ
น้ำมันระวังหน่อยนะ
น้องมันจะปีนเลยนะนี่
ผมขอปีนขึ้นไปสอบเพื่อนไม่เคก่อนสักพักได้ไหม
ได้
โอ้โหฝนตกละ
นี่ฝนตกเลยนะตอนนี้
มันรู้ว่าผมมาแอบยังไง
พี่เล็ก มีคนอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
พี่เห็นไหมมีคนมา
เหรอ
ใส่ผ้าถุงสีเขียว
พี่ข้างบนนู้น
ลงมาลงมาลงมากำลังเดินลงมาเลย
ลงมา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 
นี่ก่อนเร็ว
เห็นไหม
ลงมาลงมาลงมา แอบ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 
เดี๋ยวไปแอบให้
เฮ้ย ลงมาลงมาลงมา พี่ ใครไม่รู้นะผ้าถุงเขียวๆนะ
เรามาหาท่านฤาษีเหรอ
พี่
เฮ้ย
จะมีคนมานะ
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เรียกเห็นเลยครับ มันแกนะมาหาฤาษีนะ พี่เห็นหรือเปล่า อ้อมไปด้านนู้นนะ ระวังระวังระวัง น้ำมันน้ำมันระวัง น้องน้ำมันมีประสบการณ์มากนะพี่ เนื่องจากว่าพี่เสือเนี่ยเก็บมาเลี้ยงใช่ไหมน้ำมัน
ไม่รู้สิ เขาคุยกันอยู่นะ โอ้ฝนตกหนักแล้ว
พี่
ฝนตกแล้ว
ฝนตกหนักมาก
เดี๋ยวเราต้องเร่ง
แกมานั่งคุยกันอะไร
ลูกศิษย์เขาเหรอ
แน่ใจนะ
ใช่มันนั่นแหละ
ใช่มาแล้วฮะ
เรมลีอังกับโล
นี่ มันบอกมันจะมากินมนุษย์ เดี๋ยวเพลอฮะ
เฮ้ย
ใจไว้
มันเนอะเลย
เดี๋ยวเสื้อแล้วกี่โมงนั่นแหละ
นี่นะ
เดี๋ยวเสื้อเดาใคร
ใจไว้
ซื้อกันมันเนอะเลย
พี่ฝนตกหนักมาก
มูลิโบ
มาเลยพี่
ใจใจไป
ตีมันน้ำมันตีมัน
นะพี่
ทำไม
ทำพิธีมันล้มเลย
มาเบอร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้ล้มเคลียร์ให้ล้ม
มาเบอร์
เคลียร์เคลียร์เคลียร์สวยเออนั่นแหละ
แล้วตอนนี้นะอยู่ในความเร่งรีบนะพี่ฝนเนี่ยเริ่มตกลงมาเป็นเม็ดๆแล้วนะพี่ตกหนักมากนะ ส่วนเจ้าพวกนั้นมาทำอะไรกันไม่รู้นะใส่กันมาแล้วแหละ
พี่
ใช่ไหม
ตอนนี้นะ
ใจใจใจไป
พี่ Lek ทำล้มเข้ามาเลยนั่นน่ะพิธีอะไรน่ะ
ใจเปล่าเก๋ เก๋มั้งอี
พี่ เข้าไปช่วยเขาเลยนะ
แล้วยายคนนี้เนี่ยไร้กาจมากเลยนะ
เย้
ไป
ใจไม่ได้หรอก
ไป ไป
ไม่ใช่เจ้าไปท้องเรานะ
มาเลย
มาพลือซาเลยเก
เดี๋ยวมาเบอร์
ไป
ใจใจไหม
แล้วพวกแกจะกินคนนะ
เฮ้ยเรา
แกจะกิน
นี่ลูก
อยู่ในประมาณนะฝนตกเลยนะ น้ำมันน้ำมันน้ำมันให้ก้อนมานี่
ไรเปล่า
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อน
ใจไหม
ใครเรียกยีอ่ะอยู่มาบ้านเนี่ย จะลองคุยกับเขาดีๆนะ
ไปพี่ Lek ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อน
ฝน
ฝนตกหนักแล้ว
เราจะมาหาน้องคนป้านะแล้วอยู่เรามาเจออย่างเงี้ยกลัวว่าน้องจะได้รับอันตรายนะน้องน้ำมันขึ้นมาน้องน้ำมันขึ้นมา ไอ้โยเนี่ยโอ้คุณแล
อยู่โอ้ลู
โอ้ลูพี่เดี๋ยวลองพูดจาเขาดีๆนะดูว่า แกน่ะจะ ว่าอะไรผมไหมนะ ไอ้โยเนี่ยโอ้คุณแล
ใช่ไหมลู
ใช่ไหม
มาพลือซาเลยเก
เนี่ยโอ้ลู
เออ
มันแกบอกว่าแกอยู่บนเขานะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะถามแกนะว่าแกเจอน้องคนป้าคนไหนไหมนะน้องมันย่าอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขาผมจะลองคุยกับเขาดูดีๆนะ
เดี๋ยวชูเซอร์เลยก็
เดี๋ยวชาบูเซอร์แล้วก็นะ
อย่าได้อย่าลีเอาคือ
อ๋อฉันเอากินแต่พู
เออ
เฮ้ย เหมือนกับว่า
เขานะ
น้องคนป้าคนนั้นเป็นลูกแกนะ เมล่ะ
เมีย
อย่าเสียเด้อละ
เมียเหรอ
เม
พูดก็เลย
อย่าเด้อละผ้าน่ะโอลู
โอ้ลู
เออ ครับพี่ผมจะค่อยๆอธิบายนะ
อย่ามาลีเอาคืออ่ะ
ผมค่อยๆอธิบายคือแกบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวไปได้อะฮะ
น้องคนป้าคนนั้นพี่ที่อยู่ตรงนู้นนะ
เนี่ยเดี๋ยวพู
แกเนี่ยได้บอกไว้ว่า
เดี๋ยวพวกขั้วเมียแลเดี๋ยวพู
ในพูดไหมนั่นแหละ
เหมือนกับว่าแกเนี่ยได้บอกว่า
ไปเนี่ย
น้องคนป้าคนนั้นนะเป็นลูกของแกนะพี่ ผมไม่รู้แล้วก็จะเชื่อได้ไหมนะแกบอกแกมาตามหาลูกนะ
น้ำมือซ้าย
ใช่
น้ำมือซ้าย
เอาในกี้เอาเข้านะพู
เออ
น้ำมือไก่
ไอโยไอโยเก็บมาเลยฉันน้องไข่นะ
有需要，
เดี๋ยวเวอร์อะ
没有需要。
อ๋อมันจะเป็นอาจารย์
อาจารย์นะแกบอกเป็นอาจารย์ของแกนะพี่
ใช่
แต่ว่าฝนเนี่ยเริ่มตกแล้วไอ้เชื่อเนยมันหรือไม่คุณแหละ
ยังไม่รีรู้ละ
ก็แกบอกว่าแกเนี่ยจะไปอยู่แถวๆพวกโพรงหินนะพี่
จะเซ็มาค่ายหรือเปล่า
เพราะว่าฝน
เออ
ได้เลยอยู่ก็
นี่มันเลี้ยงขึ้นนะพูดเลยอะ
กูคนอ่ะเลี้ยงคือ
อ๋อแกบอกว่าพรุ่งนี้นะพี่ว่าแกน่ะจะมาหาลูกแกไอ้โยเมื่อกี้เอาขึ้นนะเชื่อมาแล้วแหละ
有吗？昂张。
อ๋อ
อ๋อแกว่าแกจะถามเรื่องลูกตัวเองนะ
อ๋อแสดงว่าเราได้ยินผิดนะแกจะมาถามนะไม่ใช่ว่าผมได้ยินว่าอ้องพูดไปว่ากินคนนะพี่แกพูดว่าอ้องจ้องนะผมน่ะได้ยินผิดนะ อ๋อไอ้โยเมื่อกี้อ้องจ้อง
没了。
น้องเบอร์กับพลอยนะ
เออ
โอเค
ใส่เพลง
แกบอกว่าแกน่ะไม่ได้กินคนนะพี่ แต่แกน่ะยืนด้วยกันน่ะผมไม่รู้นะแกเป็นอะไรกันนะเออมินชยาละนะมินกัวนะ
เออ有需要了。
แกบอกว่าเป็นแค่นี้นะ อาจารย์แกนะ
เนี่ย
ไอ้ยนะ อย่าเบอร์ไทยละเฉยๆละ
ใช่ไหม
ครับ
ถ่ายไว้กี่อ่ะ
เอออย่ามายังเข้าเชิญนะพูว่า
เออ
ก็นะพี่เหมือนเราเนี่ยจะต้องกลับกันนะน้องนุ้ยนะ
ใช่พี่
เพราะว่าฝนเนี่ยตกหนักมากนะพี่ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ฝนเนี่ยเริ่มตกแล้วนะ
อืม
ผมเนี่ยอยากจะมาหาน้องแล้วน่าจะไม่ได้แล้วนะพี่เนื่องจากว่าฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะ แล้วผมเนี่ยไม่ได้เอาอุปกรณ์ป้องกันฝนมาเลยนะพี่ต้องขออภัยมันอย่างสูงเลยนะ ไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาช่วยน้องนะพี่ มีใครอยากจะตั้งชื่อให้น้องก็บอกกันได้นะผมเนี่ยไม่รู้นะว่าน้องคนนั้นเป็นใครนะ
นี่พี่บรรยากาศอย่างนี้
หมดแล้วแหละ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
อยากให้มันลอกเหรอ
อุ้ย น้องมนต์ระวัง
เฮ้ยระวัง
มันลอกนะ
หมดแล้วแหละฮะ ระวัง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  หนีไปก่อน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 
เรานี่ก็เรานี่ก็
ไปไปพี่
เฮ้ย
ไปดูไปก็มันตามมาแล้วมัน
มันกินคนนะ
พี่มันเป็นป้อมนะพี่ มันไม่ใช่คนแล้วนะพี่
มันลอกเรา
ใช่พี่มันหลอกเรานะ
ชิบเล่
อย่าไปเล่าไว้
เลยช่วยนะ
ใช่ป่ะบ้า
พี่
เออเกิดละก็ว่าจะใส่เรา
เดี๋ยวเก็บเยอะโซ่แล้วเปิ้ลมาอยู่บ้านนี่แหละฮะ
ชิบเล่
มัวซ่าเนาะ
จ้างไว้กัน เอาพวกเลย
ใจไว้ยังไง
เรื่องเนี่ยพูดไว้
มันด่าพ่อแม่งเลยนะพี่
เออ
พื้ นับไปอ่ะ จ้าไว้
น้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์ก็ต่อว่ามันยังหนักเลยนะพี่เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมันมาทำนั้นนุยเป็นไรไม่นุย
เดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อน
มันจะจับแค่นะ
โหพี่ เป็นรอยเลยนะ
หนูก็เห็นมันเดินเข้ามามันจะทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหเราแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนใจอ่อนกันไปนะ
มันหลอกเราเนี่ยเอ้ยมันขึ้นไปแล้วนะ
เหมือนมันจะขึ้นไปแล้วนะพี่
ก็จะไม่เจอแต่ว่าผมเนี่ยกลัวจะได้รับอันตรายนะแล้วก็
เดินทางกลับก่อน
ส่วนน้องเนี่ยล่าสุดผมมันจะในป่าแถบล่างนู้นนะ
ใช่พี่
เผื่อน้องแกจะยังไม่ขึ้นมานะ
ใช่
ยายคนนี้น่าจะหลอกนะ
เฮ้ยพี่ ฝาผ้าอย่างนี้นี่
มันหลอกลวงเราแน่เลยนะว่าเป็นลูกแต่
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ลูกนะ
คนนี้อีกคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
ผมก็ว่าเป็นลูก
เอ้ยมันจะเดิน
ลงมาอีกแล้วพี่
มันยังไล่ผมเลยนะ พี่ผมต้องกลับบ้านแล้วฝนตกหนักมากแล้วพี่
ไป
อยู่ไม่ได้นะ
กลับบ้านกันดีกว่าพี่
เดี๋ยวเราเจอกันด้านล่าง
ครับผมพี่ไว้เดี๋ยวผมลงไปถึงด้านล่างป่าเนี่ยผมจะ
ใจให้ผมนะพี่
ปิดคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ก็นะพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลงมาถึงด้านล่างป่าสักพักแล้วนะพี่ๆ
ฟ้าผ่าเนี่ย
เหนื่อยมากนะพี่ๆโดนมันไล่ลงมาตลอดทางนะ
ใช่พี่ ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะพี่
ใช่ครับ
ไม่รู้นะว่ากล้องผมจะเจอนะแต่ตอนนี้น้ำไหลมาตรงโทรศัพท์นะพี่ นี่นะ ก็นะครับ คลิปนี้นะผมต้องขออภัยจริงๆเลยพี่ที่ผมนำไม่ได้ มาหาน้องนะ ต้องขออภัยมันยังสูงนะพี่
ใช่
ก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามให้กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ